คุณครับ ทำไมนั่งเหงาอยู่คนเดียวล่ะครับ กำมลาอยู่ไหนครับ
ดูหนังอยู่ในห้องประชุมค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่ดูด้วยล่ะครับ
ดิฉันไม่ชอบดูหนัง
งั้นต้องดูดนตรีนะครับ คุณยังไม่หายโกรธผมอีกเลยครับ งั้นผมก็โทษอีกที
ไม่จำเป็นที่จะต้องขอโทษหรอกค่ะ เพราะความจริงฉันก็เป็นลูกฝรั่งจริงๆ ฉันไม่โกรธหรอก
งั้นคุณต้องดูดนตรีที่ผมแสดงนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ฉันน่ะ มีโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่ง เวลาดูดนตรีกระจอกแสดงแล้วปวดหัว ตั้งแต่นั้นมา ฉันเลยเลิกดูดนตรี เชิญคุณเถอะค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับเพลงต่อไปนี้ ผมแต่งขึ้นมาเพื่อใครคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนกับความเศร้าเป็นญาติกับความว้าเหวแต่ว่าโลกนี้ยังมีรัก เชิญฟังครับ
คุณใช่ไหมท่าทางคุณบอกว่าเหงา คุณใช่ไหมซึมเศร้าเศร้าสวงใน คุณใช่ไหม คิดว่าโลกเกลียดคุณ ไม่จริง คุณใช่ไหม ตัดพ้อต่อว่าพระพรหม คุณใช่ไหม อารมณ์อ่อนไหว คุณใช่ไหม ไม่รักโลกเลย ใช่ไหม โลกนี้ยังมีรัก รักแท้ไม่ผันแปร นั่นคือความรักของแม่ขอให้ตรองดู คุณรู้ไหมเมื่อคราวที่คุณผลักไส คุณรู้ไหมดวงใจแม่ปวดร้าว คุณรู้ไหม น้ำตาแม่ตกใน ท่วมใจ คุณรู้ไหมแม่คุณเป็นห ห่วงเป็นใย คุณรู้ไหม คุณเป็นดวงใจของแม่ คุณรู้ไหม แม่รักคุณเท่าไร เท่าชีวิต เท่าชีวิต